นเย็นอยู่หน้าหน้าโรงเรียนพอดี อ๋อบ้านยายนงก็เลี้ยวลงไปซอยนั่นล่ะซอยอันข้างบ้านน้องสาวนั่นมันสิเป็นซอยอยู่หั่น มันสิเป็นซอยอยู่หั่นน่ะ อ้าวขึ้นใหญ่แต่บัดนั้น มันสิเป็นซอยลงไปเห็นบ่ ข้างบ้านข้างต้นลำไยไปหั่นสิเป็นซอยลงไปหั่นน่ะบ้านยายนง แล้วแล้วก็สิได้โทรบอกยายนงให้ไปแจกมาให้พุ่นนี่ ซื้อลาวได้เนี่ยไม่ผู้ไปเอาให้ ซาเล้งแล้วก็มีบัดนี้เอ้ยเขาท่าเว้ย อยู่หน้าโรงเรียนติแม่นแม่นบ้านน้องสาวนั่นอยู่หน้าโรงเรียน แต่ว่าบ่ตรงปานใดตรงหัว ตรงรั้ว เลยไปอีกสองหลังจังตรงหน้าหน้า ตรงหน้าที่เขาปลูก ยางนาติ บ่บ่แม่นบ่แม่น ยางนาน่ะอยู่หลังบ้านยายเพ็งเด้ อยู่หลังบ้านคอกงัวพูนยางนานั่น อยู่ข้างนี้ข้างหน้ามันแด้ข้างหน้าทั้งนี้ข้างหน้า หน้าโรงเรียนทั้งหลังบ้านพุ่นทั้งหลังบ้านพุ่นข้างหลังน่ะยางนาเขาปลูกไว้ข้างหลัง เห็นโรงเรียนมันกว้าง ทางนี้เป็นหนาเบิดแต่ทางทางข้างทางมันจะเป็นตรงหนาเบิด ใหญ่เดะกว้างพร้อมที่ดินหลาย ปลูกได้ฮอดยางต่อไปทางนั้นปลูกเขาเจ้าปลูกต้นยางนี่หั่น ข้างแท็งน้ำใหญ่ใหญ่นั่น ใต้ลงไปหั้นเขาเจ้าก็ปลูกยางปลูกต้น ต้นอิหยังต้นยูงต้นยูงนะคะต้นยูงเออ ยางนาแล้วก็ต้นยูงต้นยางยางเขาเจ้าจนได้กรีดแล้ว ที่กว้างเดะเพราะว่า แต่ก่อนน่ะ แถวนี้มันเป็นป่าไร่ละพันไปนั่น สมัยแต่กี้ยายเพ็งก็มาอยู่น่ะไร่ละพันหนึ่งเดะแถวนี้ที่ดินแถวนี้ ยายเพ็งก็มาอยู่ทันได้ไร่ละพันไร่ละห้าร้อยอุเลย ไร่ละพันไร่ละห้าร้อยดินแถวนี้ ต่อมาก็เป็นไร่ละสองพันสามพัน หม้องหม้องยายเพ็งอยู่นี่ไร่ละห้าพันเดะนี่ ถ้ารู้จั่งซี้ซื้อไว้แต่โดนแล้วซื้อไว้หลายแล้ว บ่รู้จักเนาะ เห็นหลังคาขาขาวไก่คือสิ หน้าโรงเรียนแม่นแม่น เออบ้านหลังคาขาวขาวล่ะหน้าโรงเรียนตรงหน้าโรงเรียนเลยตอนนั้น